ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเนาะท่านผู้ชม มื้อนี้ตอนบ่ายมื้อนี้ผู้ข้าป๋าทองคำมารีวิวในป่าในเขาได้ ภูป่า ภูบ้านนาอ่างพี่น้อง ภูบ้านนาอ่างได้นี่ เดี๋ยวสิพาลงไปลงถ้ำพี่น้อง สิพาลงถ้ำไปเบิ่งพระ ในใดก็เจ้าที่เจ้าทางเนาะ ผู้ข้าป๋าทองคำมารีวิวในถ้ำในเมืองเขาเจ้าเนาะ เมืองบางบดก็ได้ก็ขออนุญาตถ่ายทำไปเด้อ เจ้าที่เจ้าทางภูเขาหม่องนี้เนาะ ผู้ข้าบ่ได้มาสร้างความเสียหายอย่างเด้อ เจ้าที่ทางเด้อ ผู้ข้ามาขอถ่ายรีวิวมารีวิวในเขตเมืองเขาเจ้าเนาะ ของสิ่งที่บ่เห็นเนาะ ผู้ข้ามีความเชื่อถือว่ามีเจ้าที่เจ้าทางได้ ผู้ข้ามีความเชื่อถือว่ามีเจ้าที่เจ้าทางหม่องนี้เนาะ แต่ตอนบ่ายได้มารีวิวในภูบ้านอ่างเนาะนี่ ผู้ข้าจะพาผู้ติดตามเข้าถ้ำนะพี่น้อง เข้าถ้ำ มีถ้ำบักใหญ่ได้ทางใต้เนาะ ผู้ข้าจะพาไปเบิ่งถ้ำได้ นี่กำลังลงไปนะพี่น้อง กำลังลงไป ลงไปถ้ำนะ นี่คือถ้ำภูบ้านอ่างพี่น้อง ลุงไปลงมานำลุง ลงน้ำหลังบอก นี่คือถ้ำภูบ้านอ่างพี่น้อง ตรงนี้นะ ข้าป๋าทองคำเนาะ พาเข้าถ้ำ พาชมถ้ำเลยนะ ตัวนี้แหละถ้ำภูบ้านอ่างตัวนี้นะ นี่อะไรครับ ที่จะทางผู้ข้ามาอีกได้มารีวิวเรื่องถ้ำเรื่องเหวเนาะ พาชมถ้ำไว้ง่าย ถ้ำบ้านอ่างเป็นนี่พี่น้องเลย เป็นแบบนี้แล้วถ้ำภูบ้านอ่าง มืดนะ ข้าไปถือหมู่แป๊ดมานำนะมึง มืดแล้วก็วิ่งศิลาได้บริเวณนี้ ลงมานี่ก็ได้กลิ่นเลยพี่น้อง ได้กลิ่นขี้บิ้งมาแล้วเบิ่งแล้ว ได้กลิ่นขี้บิ้งตีเลย บริเวณนี้ ได้กลิ่นเหม็นขี้บิ้งขนาดได้ ในเข้าไปนี่มันจะมีฮูมีถ้ำเลยพี่น้อง เข้าไปนี่ มีฮูมีถ้ำเข้าไปได้ ถ้ำลึกก็เจ้าเว้าได้ หมู่ในเข้าไปนี่ อันคนในบ้านอ่างเว้าได้ เข้าไปทางในนี่บรรจุคนเป็นพัน จะลุกไปย่างได้เลยทางในก็เจ้าบอกได้หมู่ ก็จะมีพระก็เจ้าเว้า
ลื่นเลยครับ
มีพระมีบาตรประจำได้
ลื่นไหลลงครับตอนนี้นะ ลื่นไหลลงเลย
ชาวบ้านอ่างได้แจ้งมาเลยหมู่
จะเดิน
ในก็บอกมันจะมี ก็มีพระ
ไหลลงเลยนะ
มีบาตรเป็นว่านี่
นี่นะ ลงหาถ้ำครับ
เขาว่าถ้ำนี่แต่ก่อนมันมีประวัตินะ ประวัติสั่งก็จะโหมจะโหมไม่อยากไปสั่งนอง เพิ่นมาหาอยู่ในนี่เนาะ
แต่กินตุๆเหม็นๆยังไงวะ
ขี้บิง
บ่
อืม
โอ้
นี่แหละขี้บิงเดี๋ยวนี้
เหม็นขี้ค้างคาวครับ
ขี้ข้างคาวเหรอนี่
เหม็นขี้ค้างคาวครับผม
อืม ข้างคาวมันหลายได้นี่
ค้างคาว ขี้ค้างคาวเหม็นครับ
อืม มันจะมีหูเข้าหมองนี่แหละเขาเจ้าว่าเดี๋ยวหมองนี่แหละบริเวณนี้
นี่เราเป็นถ้ำนะครับ
เข้าไปมันจะมี ข้างในแล้วมันสิย่างได้เลยได้เขาเจ้าว่า มันมีบาทมีผักข้างในก็ได้ เอาบุข้าบุข้าเข้าไปแล้ว
เมื่อกี้นี่ลื่นลง
อยู่ในนอกนี่แหละบุข้าเข้าไปแล้ว
ใบไม้ลงมานี่แหละครับ
ไปลงไปลงใต้เข้าไป
ไปลงไปนี่นะ
ลงไปก่อน
มันเป็นจะลงไปข้างล่างครับ
มื่อนี้ก็มาทีมงานเหมือนเดิมพี่น้อง มากับลุงมงคลเนาะบุข้าก็ได้มาผู้เดียว
สองพี่น้องสองนามสกุล
มาผู้เดียวบุกล้ามาได้พี่น้องเอ้ย มาทำมาเหี่ยวเนาะย่านย่าน มาแบบมีคู่ค่าอยู่เลยมี มีความมั่นใจว่าง่าย
ถ้ำนะครับ ถ้ำ
นี่คือถ้ำภูบ้านอ่างพี่น้อง
แล้วก็มีพระอยู่นะครับแต่ผมไม่ถ่ายเอาครับ
นี่คือถ้ำภูบ้านอ่างได้ยังไง
ภูบ้านอ่างครับ
นี่จะเป็นอันนี้แหละนี่
บัวอยู่หน้าผาก็มีนะครับ
นี่คือถ้ำภูบ้านอ่างแหละพี่น้องเป็นอันนี้ได้
มีพระอยู่นี่นะแต่ผมไม่ถ่าย
ใหญ่เวิ้งว่างไปนี่แล้ว
มีพระ
มันนี่ผู้ข้าพาทองคำพาเบิ่งเขาได้
พระไม้โบราณ
ตอนนึงผู้ข้าพาไปเบิ่งไก่ตีเนาะ เบิ่งไก่ตีไปเบิ่งหนองน้ำ บัดนี้พามาเบิ่งหินบัดนี้
ถ้ำนะครับที่บ้าน
หินหน้าผาแล้วโอ้ เออว่าก็แจ้งก็แจ้งเถอะนี่พี่น้อง ก็แจ้งแล้วมองนี่ก็แจ้งแล้วนี่ ก็แจ้งหน้าธรรมดาใต้ลงไปนี่ ใต้ลงไปนี่มันจะเป็นทุ่งไร่ทุ่งนาเลยพี่น้องไง
ถ้ำนะครับถ้ำถ้ำเล็กๆครับ
ก็แจ้งหน้าจะพอจะล่างเขาเจ้าเอาได้ ใต้ลงไป
ผมก็ ให้ชมครับ
นี่คือบริเวณถ้ำผู้ข้าวมาถ้ำแล้วมืด
ผมลื่นลงมา
ผู้ข้ามาบ่เต็มสูบมือพี่น้องมือนี่เขามาเต็มสูบนี่ผู้ข้าถือหมอแบตมานำได้
มันจะหย่อนลงมานะครับ
ถือหมอแบตมานำยังเบิ่งข้างในพร้อมได้พี่น้อง เอาไฟมาสาดเบิ่งข้างในไว้ง่าย มื้อนี้ผู้ข้ามาไม่เต็มพิกัดเนาะป๋าทองคำมาบ่เต็มพิกัดมื้อนี้ บ่พร้อมปานใดพี่น้องลืมลืม ผู้ข้าลืม ผู้ข้าลืมเอาหม้อแบตมาได้ หม้อนี่ก็เป็นแบบนี้ได้หินนี่ก็ได้ มาผู้เดียวผู้ข้าก็บ่กล้ามาดอก ไทยลุงผู้ข้าได้มานำ ลุงผู้ข้าก็บ่กล้ามาคือเดียวเพิ่นว่า เขามาผู้เดียวเพิ่นก็บ่กล้ามาได้ พอมาภูเขาได้พี่น้องภูเขาภูบ้านอ่างได้ ภูบ้านอ่างตำบลนาตาลอำเภอเต่างอยได้ ต่างคนจะอาศัยกันเนาะ ที่มาสายเดียวมาพอเดียวบ่ได้บ่กล้ามา
มันขึ้นที่ละเอามาหันนะ
บ่
เออ
โอ้อันนั้นบ่ แสดงว่าเจ้าลงยิบเตือจ้ะมื้อน่ะ
หลอกมาเรื่อยๆ
โอ้ ลงยิบเตืออยู่เจ้าซะ นี่คือภูบะนางพี่น้องเนี่ยภูบะนางแล้วเป็นแบบนี้ภูบะนาง มันน้ำสิไหลลงไปหน้ากับเจ้าของใต้พอได้ ลงไปใส่หน้าเนี่ยพ่อจานล่างทางใต้พอแล้ว นี่ก็ห้วยพี่น้องเป็นห้วยไหลไปใส่หน้ากับเจ้าได้นี่ นายพ่อจานล่างลงไปใต้อยู่แล้ว นี่ก็ต้นมะม่วงมะม่วงขั้นเบิ่งแล้วกันนี่ เป็นอย่างนี้ไง เขตภูบ้านอ่างเป็นแบบนี้ ผู้ข้าก็เป็นคลิปพอสมีนะพี่น้อง